การเขียนนิยายจีนให้น่าสนใจคิดว่าส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวละครค่ะ คือการสร้างตัวละครให้น่าสนใจแล้วก็ใส่ตัวละครเนี่ยในสถานการณ์ที่ยากลำบากมีความขัดแย้งค่ะทำให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกอยากเอาใจช่วยแล้วก็ติดตามตัวละครค่ะก็จะมีเทคนิคก็คืออย่างแรกนะคะลองเขียนเรื่องย่อสักประมาณหนึ่งหน้าค่ะว่าเราต้องการเขียนเรื่องของใครและจุดที่เราต้องการให้เขาไปถึงเนี่ยมันคืออะไร mission ของเขาคืออะไรค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอานิยายเนี่ยมาแบ่งเป็นองค์สั้นๆอาจจะ3องค์4องค์ก็ได้ว่าเนื้อหาเนี่ยเราจะเล่าเกี่ยวกับอะไรแล้วแต่ละองค์เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวละครแล้วหลังจากที่เราได้องค์แล้วอะค่ะเราค่อยมาเขียนเป็นทรีทเมนต์หรือว่าแยกตอนว่าในแต่ละองค์เนี่ยจะมีกี่ตอนในแต่ละตอนเนี่ยเราต้องการนำเสนอเรื่องอะไรของตัวละครค่ะพอทำแบบนี้นะมันก็จะทำให้นิยายเนี่ยแม้ว่าจะยาวแล้วก็ซับซ้อนเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นภาพได้ชัดแล้วก็เขียนไปได้จนจบค่ะ